ใส่ท่อวีออส เออมา อ้าว บ่ายโมง สวัสดีครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะมาแบบเป็นงานเป็นการนิดนึงเรื่องท่อวันนี้เราจะมาพูดเรื่องท่อนะฮะ ขอมาแบบเป็นงานเป็นการนะฮะ ใครที่ดูเมื่อคืนนี้เนี่ย คลิปหรือว่าไลฟ์สดหรือว่ากระทู้เนี่ยมันอาจจะเป็นการใส่อารมณ์มากจนเกินไปนะฮะเพราะว่าอารมณ์ณตอนนั้นเนี่ย มันแบบด้วยความเริ่มต้นด้วยความโมโหหมั่นไส้ มันก็เลยจบท้ายด้วยอารมณ์ที่มันสะใจมากเกินไปหน่อยนะฮะ อ่ะวันนี้ พูดเรื่องท่อนะครับผม ก็ขอตอบแบบรวมๆทีเดียวอธิบายให้ฟังกันทีเดียวนะครับแล้วก็คุณจะก๊อปปี้คลิปหรือว่า จะเอาไปแชร์ ก็แล้วแต่ ก็คือจะได้ตอบทีเดียวให้เข้าใจได้ตรงกันนะครับหนึ่ง คำถามหนึ่งที่โดนถามบ่อยๆก็คือ น้าแจ่มครับ ท่อ AZC เนี่ย อของ Jazz ของ Vios ของ Civic นะครับ เกียร์กระปุกกับออโต้ต่างกันยังไงครับ ไส้อะไรครับ ตอบคำถามนี้ก่อนนะฮะ ไม่บอก นะครับ แต่ไส้ของผมไม่เหมือนที่อื่นแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามนี้ไม่ต้องถามสองแยกรุ่นหรือไม่ รถโรงงานแยกรุ่นไหมครับระหว่างออโต้กับกระปุกแยกรุ่นไหมครับ ไม่แยกถูกไหมครับ ผมก็ไม่แยกครับไม่แยกเพราะอะไรครับไม่ใช่ขี้เกียจนะครับ เพราะเราได้ทดสอบแล้วลองแล้วสารพัดไส้ไม่ว่าจะเป็นไส้ย้อน ไส้วนไส้เฉียงไส้จิกไส้อั่ว นะครับไส้ที่ผมนำออกมาทำให้
อ่าสวัสดีครับผม
วิ่งดีที่สุดแล้วครับผมนะฮะ ทำไมถึงไม่แยกนะครับก็จะเจอคำถามนี้อีก รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ระบบไอเสียออกแบบมาไม่เหมือนรถสมัยโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอาจจะเป็นอาจารย์เก่าแก่ท่านอาจจะเป็นกูรูท่านอาจจะเป็นช่างที่เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองนะครับอาจจะเป็นร้านท่อที่เชื่อมั่นในความเก๋าหรือทำรถแข่งเยอะ ที่นี่ไม่ใช่รถแข่งที่นี่คือรถบ้านที่นี่คือเครื่องยนต์เดิมออกมาจากโรงงาน
เออไม่มีนะ
นะครับเพราะฉะนั้นศาสตร์ที่ใช้ไม่ใช่ใหญ่เขาว่าและก็ไม่ใช่บีบเอา torque นะครับเราออกแบบหม้อพักปลาย
ใช่เหรอ
ตาม
เออพรุ่งนี้แน่ๆเพราะว่ารถเรามาถึงปุ๊บก็ล้างเก็บเข้าห้องเลย
ตาม จากระบบ
ก็
ที่ออกมาจาก ฝาสูบอย่าง Honda เนี่ยมีการออกแบบฝาสูบออกมาแล้วนะฮะมี catalytic converter อีกสองตัว นะครับไหนจะมีพักกลางอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาออกแบบด้วยการเค้นแรงม้ามาถึงขีดสุดแล้วเท่าที่งบประมาณต้นทุนจะผลิตรถออกมาขายได้ ยิ่งรถรุ่นใหม่ๆยิ่ง เค้นแรงม้านิดๆหน่อยๆเขาก็เค้นมาแล้วจากท่อเสียเพราะฉะนั้น ท่อเสียที่ดี คุณต้องต่อยอดของท่อเสียที่เขาทำมาดีแล้วไปให้ดีกว่า ไม่ใช่ไปเอาของดีออกแล้วทำใหม่และเก็บตังค์ เยอะๆแล้วก็จะบอกว่า แรงมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น ไส้ถ้าถามผมสูตรไหนผมไม่บอกแต่ มันเคยมีคำพูด ว่าท่อ เอ แซด ซี เนี่ย แม่งสังกะสี เคยมีลูกค้าผมโดนนะฮะโอ๊ย ใส่ท่ออะไรเนี่ย แม้กระทั่ง Civic เอฟ ซี ตัวใหม่ผมใส่ท่อทรงนี้ให้ลูกค้า ผมการันตีว่าวิ่งห่วยลงคืนเงินนะฮะ ก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยนี่มันท่อใส่แจ๊สนี่ นี่มันท่อใส่รถพันห้านี่เอามาใส่เครื่องเทอร์โบได้ไง มึงศึกษาท่อกูหรือยังอุ้ย ไม่เอาไม่เอา คุณศึกษาท่อผมหรือยังถึงมาดูถูกท่อของผมนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำพูดที่ว่า นะครับ วิ่งห่วยลงคืนเงิน ใช้ดีบอกต่อ เป็นคำพูดที่ผมใช้มาตั้งแต่ยุคแรกที่ผมขายท่อเมื่อหลายปีที่แล้ว ผมก็ยังคงใช้คำพูดเดิมนะครับ คำพูดนี้มันตอบโจทย์ทุกสิ่ง โลโก้ เอ แซด ซี อยู่ตรงนี้ นะครับ ท่อ หน้าแปลนตรงรุ่น ดัดไม่มีรอยคอด นะครับ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย เอาง่ายๆ ก่อนที่ท่อผมจะออกเนี่ยไม่มีใครทำแบบนี้หรอกครับ ทุกวันนี้ ทุกร้านท่อ ต้องลงทุนซื้อเครื่องดัดราคาสูงๆเพราะอะไรครับ สิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าการพัฒนาวงการ ไม่ใช่ด่ากัน เห็นผมทำดี คุณก็ต้องทำให้ดีกว่า ไม่ใช่มาน้ำลายใส่กัน นะครับ นะ คำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองที่โดนกระแนะกระแหนมาโดยตลอด เฮ้ย ท่อ เอ แซด ซี แม่งก็มีแต่ พวกเดียวกันอวยกัน ไม่เห็นจะเคยวัดแรงม้าเลย ไม่เห็นจะแรงเลยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ เมื่อคืนผมลองให้ดูแล้วนะเพราะว่ามีคนส่งเอาง่ายๆมีคนส่ง ส่งเรื่องร้านท่อที่แบบแรงม้าเพิ่มเท่านั้นเท่านี้ส่งมาให้ผมแล้วก็แบบกระตุ้นต่อมประสาทอ่ะหงุดหงิด คือที่ผมไม่ไปเทสนะครับคือผมจูนรถทุกวันนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้เปรียบนะครับก็คือ ผมขายกล่องอยู่สี่ยี่ห้อถึงห้ายี่ห้อนะครับ ผมเจอรถที่มาจูนกล่องกับผมทุกวัน นะครับ ผมเจอรถที่ใส่ท่อสารพัดสำนักทุกวัน วันละหลายหลายสำนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้ไส้รู้พุงคุณหมด ผมรู้ไส้รู้พุงท่อพวกคุณหมดนะครับผมเห็นผมวัดแรงม้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอากราฟแรงม้า มาให้ผมดูหรอกว่าท่อคนอื่นเนี่ยเป็นยังไง ผมจูนอยู่ทุกวันนะครับ ผมรู้ว่าท่อใครดีไม่ดีผมรู้ว่าสูตรไหนดีเอาง่ายๆผมส่องทุกวันครับท่อเสียเวลาผมจูนเนี่ยคันไหนม้าขึ้นเยอะ คันไหนผมลองขับ ผมก็ดูว่าโอเค คันไหนที่แม่งไม่ดีผมก็รู้ว่าสูตรนี้มันไม่ดีผมก็ไม่ทำ นะครับเพราะผมไม่ได้อีโก้จ๋าทุกอย่างผมศึกษาเป็นข้อมูล แล้วผมเอามาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แต่ไอ้ร้านเนี่ยที่ชอบด่าท่อผมนะให้ลูกค้าผมได้ยินหรือให้ลูกค้าจรได้ยินเนี่ยนะ ผมเทสแล้วเมื่อคืนมากกว่าท่อพวกคุณด้วย นะครับเพราะฉะนั้น อย่าก๊อปปี้สูตรผมไปแล้วกัน อย่ามาส่องไส้ผมแล้วทำตามแล้วกัน คุณก็ทำตามไส้ของคุณต่อไปสูตรของคุณต่อไป นะครับ ผมว่าแรงม้าแล้ว มากกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าผมเห็นคุณแก้สูตรตามผมเนี่ย ขี้หมานะครับผมบอกเลยขี้หมานะครับ เวลาที่คุณด่าท่อผมเวลาที่คุณกระแนะกระแหนลูกค้าที่ใส่ท่อผมไปเนี่ยนะครับ จำคำพูดคุณไว้ด้วย อย่ามาทำตามสูตรผมละกันนะจ๊ะ อ่ะสองเรื่องแล้วใช่ไหม ต่อไป ท่อ Vios นะครับนะครับ ท่อ Vios อย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็มีคนถาม ผมไปใส่ท่อ Vios ตรงรุ่นมา สำนักหนึ่ง ทำไมเสียงมันดังจังครับ น้าแก้ได้ไหม ไม่ต้องแก้สิครับ คุณก็เอาท่อที่คุณใส่มาถอดออก นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อผมท่อ Vios จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่อผมจะเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนไม่มีใครทำนะสูตรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มีก๊อปปี้ผมแล้วนะครับ ไอคนที่ก๊อปปี้ก็ อย่าให้พูดเลยไม่พูดดีกว่าเพราะเคยพูดกับมันไว้ว่าจะไม่ด่ามันอีกแล้ว มองมันเป็นน้องเป็นนุ่งแล้วกัน ท่อ Vios ของผมเป็นสูตรนี้มีหม้อพักสองใบ นะครับสำหรับ หนึ่ง เอ็น แซด เมื่อก่อนก็ไม่มีใครทำก็จะมีคนใส่ลูกพวกนี้เฉยๆแล้วก็ลั่นดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็น หนึ่ง เอ็น แซด จะเป็นแบบนี้นะครับ จำไว้ถ้าไม่ใช่แบบนี้คือไม่ใช่ท่อสูตร เอ็น แซด นะครับ ดัดต้องเป็นแบบนี้นะ สามศูนย์สี่ สแตนเลสนะครับ คำถามต่อไป น้าไม่ทำไทเทเนียมเหรอครับ ดูให้จบนะเดี๋ยวตอนหลังจะมีกราฟแรงม้าให้คุณดูนะครับ อ่ะ น้าไม่ทำไทเทเนียมเหรอครับ ไม่ทำครับ ไม่ทำเพราะอะไรครับแพงครับ หนึ่งแพง สองผมไม่ชอบเสียง นะครับท่อไทเทเนียมประโยชน์ของมันเนี่ยที่ต่างประเทศชอบใช้คือลดน้ำหนัก อันนี้คือประเด็นแรกเลยเบา นะครับ ไม่ใช่แรงนะอย่าเข้าใจผิดท่อไทเทเนียม ประโยชน์ของมันคือเบา สำหรับรถแข่งที่ต้องการรีดน้ำหนักสอง อมความร้อนได้ดี นะครับ อันนั้นคือประโยชน์ของท่อเสียท่อเสียที่ดีต้องอมความร้อนเพื่อไม่ให้ความร้อนมันแผ่ขยาย ไอเสียร้อนๆก็จะรีบวิ่งออกไปที่ท้ายรถเพื่อให้ มันไหลเร็วอ่ะเหมือนน้ำจากร้อนวิ่งไปหาเย็นตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ พอมาอยู่ในรถเวทเล็กๆเสียงแม่งไม่เอาอ่าวแค่นั้นเองผมก็เลยไม่ชอบเพราะว่าเรื่องถ้อยเสียเนี่ยมันมีเรื่องของคุณภาพ เรื่องของความงาม และก็เรื่องของเสียง นะครับ เสียงไม่เยอะเอ้ยไม่ใช่เสียงไม่เยอะเสียงไม่เพราะ มันก็ไม่ใช่ปะวะ เพราะนั้นเนี่ย ผมจะทำท่อไทเทเนียมก็ต่อเมื่อรถแข่งรถที่แรงม้าสูงๆรถที่คุณต้องการเค้น เค้นน้ำหนัก ก็ ใช้ ไทเทเนียม ผมไม่ทำผมรู้สึกว่าราคามันสูงเกินไปแล้วมันเกินความจำเป็นสำหรับ เห็นไหมนะครับท่อ จี เค เดินทั้งเส้นเท่าไหร่คุณโอโยโยแสดงว่าคุณไม่ได้ติดตามเฟซผมเลยนะครับคุณโอโยโยกรุณาดูให้จบเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะฮะมาอีกแล้วท่อ จี เค เดินทั้งเส้น อ่ะพูดต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันจะออกป๋องแปงออกฟู่ฟู่ ผมก็เลยไม่ได้ทำ จะทำก็คงจะทำเฉพาะส่วนปลายให้มันสวยๆนะครับแต่เผอิญว่า คาร์บอนมันมาซะก่อน มันเลยจุดไทเทเนียมไปแล้ว มันเสือกไปก้าวไปสู่ยุคคาร์บอนแล้วผมก็เลยเอาคาร์บอนมาขาย ท่อปลายคาร์บอนสำหรับรถ weight เล็กเนี่ยนะครับ ผมไม่เห็นมีร้านไหนทำเลย ผมทำเป็นคนแรกนะผมมั่นใจ นะครับ ส่วนใหญ่จะใส่กับรถซุปเปอร์คาร์หรือรถยุโรปราคาแพงๆนะครับ ผมทำปลายคาร์บอนเนี่ยมาใส่สำหรับรถ ที่เป็นอ่าเวทเล็กๆอย่างพวกเรา นะครับ ตอนนี้ทำตามผมกันเพียบเพราะฉะนั้นอย่าด่าผมเลยพวกร้านต่างๆคุณก็ส่องผมนั่นแหละ ไอตอนที่เขาไปเสนอคุณหรือตอนที่ท่อคาร์บอนเข้ามาคุณยังไม่สนใจเลย แล้วทำไมไอ้น้าแจ่มทำแล้วคุณต้องทำตามล่ะ ขี้หมา อ่ะ เนี่ยตอนนี้แล้วปลายผมเป็นเลสนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กด้านๆนะฮะ งานเนี้ย ของแท้เนี่ยเป็นแสน ของก๊อปปี้เนี่ยที่ทำขายกันก็ ไม่แพ้ไม่ไม่ไม่ถูกนะ แต่ผมเลือกงานที่ดีที่สุดมาคุณดู เห็นไหม มันจะไม่ใช่เอาเหล็กมาทำซับในมันจะไฮโซมาก โอเค นะครับ อ่ะสามเรื่อง นะครับต่อไป ต่อไป ถึงอะไรแล้วถึงคำถามต่างๆที่โดนถามมานะครับผมตอบจดลิขสิทธิ์ไม่ได้ครับเพราะว่า จำไว้เลยครับเรื่องลิขสิทธิ์บ้านเราไม่มีนะครับแนวทางทางความคิดจดลิขสิทธิ์ไม่ได้ครับนี่คือบ้านเรานะจ๊ะ จะไปจดยังไงไอ้เหี้ยท่อก็ก๊อปเขามาเหมือนกันเนี่ยอาคา ไม่ใช่ยี่ห้อกู กูซื้อเขามานะเพียงแต่ว่ามันไม่มีใครทำตรงรุ่นสำหรับรถเล็กๆไง รถ วีออส ยาริส แจ๊ส ซีวิกอะไรเงี้ยไม่มีใครทำเขาจะทำแต่รถแพงๆผมเนี่ยเอามาทำใส่รถพวกเราเนี่ย เพราะว่ามันสวย แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวเจอกับแบรนด์ เอส ซี นะครับผมก็จะเลิกตอนนี้มีคนเอามาใส่รถเล็กเยอะแล้ว ผมก็จะหนีแล้วไม่เอาแล้ว เดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดอีก อ่ะ ต่อไปเมื่อกี้มีคนถาม จี เค นะครับนะฮะ จี เค เมื่อกี้มีคนถามว่าจะเดินทั้งเส้น แล้วก็มี นะฮะ อะไรเนี่ยคุณอัครพงศ์ อะไรอ่ะไม่เห็นน่ะ นะครับ อ่ะ ต่อมาเรื่องของการเดินท่อทั้งเส้นนะครับ กับ การเทสแรงม้านะจ๊ะ ผมบอกว่าท่อผมวิ่งห่วยลงคืนเงินนะครับ ท่อผมไส้อะไรผมไม่บอกคุณเอาคำพูดผมไปว่าท่อผมรับประกันความแรงมันก็น่าจะมั่นใจได้แล้วใช่ไหมก็ยังมีคน มาพูดเมื่อคืนนี้ผมเลยปรี๊ดไง อยากให้ผม test แรงม้าใช่ไหมผม test ให้ แล้วผม test คู่กับท่อสำนักดังเอามาอีกสองสำนักด้วยนะครับ แต่ผมไม่เอ่ยนะว่าสำนักไหนมันไม่ใช่เรื่องของผมและมีคน inbox มาถามผมเมื่อคืนเนี่ยประมาณ แปดเก้า คนนะท่ออะไรสำนักไหนที่ว่าม้ามันไม่เยอะม้ามันน้อยนะครับ นะฮะ ผมบอกตรงนี้นะครับ นิสัยผมไม่เคยโจมตีร้านไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมขอไม่ตอบนะครับทุกคนที่ inbox มานะฮะว่าท่อที่ผมไป test เมื่อคืนเป็นร้านไหนคุณอยากดูข้อมูลคุณไปดูที่ dyno นะครับ ผมไม่บอกและผมก็ย้ำกับ dyno ไว้แล้วว่าถ้าคนถามก็ไม่ต้องพูดนะครับว่าท่อใครไม่โอเค นะครับ อ้าวเรามาดูเรื่องแรงม้า ให้ดูอันแรกก่อนชัดเจน จี เค เดินทั้งเส้นใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม แจ๊ส จี เค นะครับ เดินทั้งเส้นนะครับ กราฟอันล่างนะครับ มันอาจจะกลับหัวหน่อยนะมันกล้องหน้ากราฟอันล่างนะครับ เป็น รถ จี เค คันสีดำนะฮะ แล้วก็ จี เค สีบอล เมื่อคืนเนี่ยจับคันสีดำนะครับท่อสำนักอื่น ทั้งเส้น นะครับ ร้อยเจ็ดแรงม้าก็คือใกล้เคียงนะผมเห็นมีสำนักแต่งรถเอ้ยสำนักท่อหลายๆสำนัก test ท่อทั้งเส้น กันหลายสำนักก็แรงม้าก็อยู่ประมาณนี้นะฮะถ้าสำหรับ dyno แข็งๆของที่นี่นะ ก็จะอยู่ประมาณร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งเส้น ของ สำนักอื่นๆที่ผมเคยเห็นนะฮะ ข้อมูลใกล้เคียงกัน ผมตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเฮ้ยม้ามันเยอะจังวะตั้งร้อยเจ็ดร้อยแปด ก็เลยเอามา test ดูสรุปว่าขึ้นจริงนะครับร้อยเจ็ดที่ของที่อื่นนะ ต่อไปเป็นสูตรผมคือเส้นบน เส้นบน เห็นไหม แรงบิดแรงม้า ยกขึ้นทั้งเส้นนะครับคุณดู ยกตลอดกราฟและยกเยอะด้วย นะครับ ข้างบนคือสูตรผม นะฮะ สูตรผมคืออะไร ไม่เดินทั้งเส้นนะครับ รถรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น จี อี จี เค Civic F B Boy เอฟ ดี Dog เอฟ ซี ไอ้พวกที่บอกเดินทั้งเส้นแพงๆแล้วแรงมาลองกับผม ผมยังคงพูดเหมือนเดิมนะฮะ ลูกค้าผมที่เคยใส่ท่อที่อื่นที่เดินมาแพงๆแล้วมาเปลี่ยนของผมดีขึ้นกรุณาแนะนำคนอื่นด้วยนะครับ มันคือน้ำใจ มันคือการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มอบสิ่งที่ดีให้เพื่อนรถซิ่งนะฮะ คุณใส่อะไรแล้วไม่ดี คุณมาลองของผมแล้วมันดีคุณช่วยแนะนำคนอื่นต่อด้วยนะฮะ อ่ะดู กราฟที่ยกขึ้นทั้งกราฟคือ Header AZC ท่อนกลางเดิมทั้งเส้น พักปลาย AZC หนึ่งร้อยสิบสามแรงม้าสำหรับ จี เค เอ็ม ที Standard ไม่มีกล่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องมโนกันอีกต่อไป ไม่ต้องมีคำถามอะไรมากมายนะครับ ในเมื่อคุณไม่มั่นใจในคำพูดผมว่าวิ่งห่วยลงคืนเงิน หรือคุณไม่เชื่อเพื่อนๆคนที่เขาแนะนำให้ใส่ท่อ AZC นะครับ หรือเวลาคนแนะนำคุณตามกรุ๊ปคุณก็ค้านเขาว่าท่อนั่นท่อนี่ดีกว่าอ่ะแรงม้าเอาไปดูกันนะฮะ หนึ่งร้อยสิบสามแรงม้ากับท่อนกลางเดิมพักปลาย AZC H AZC นะครับ ต่อมา จี เค เกียร์ออโต้พักปลายใบเดียว AZC เห็นไหมฮะอาจจะกลับหัวหน่อย หนึ่งร้อยเจ็ดแรงม้าแรงบิดหนึ่งร้อยสามสิบหก นี่คือออโต้ท่อพักปลายใบเดียว ส่วนหนึ่งร้อยหนึ่งแรงม้าอันนั้นคือท่อซิ่งสำนักหนึ่งนะครับเป็นท่อแต่งนะครับเป็นท่อแต่งไม่ใช่สำนักท่อซิ่งนะไม่ใช่นะเดี๋ยวมันจะไปเดาเป็นไออาร์ตนะไม่เกี่ยวนะไม่ใช่ท่ออาร์ตละกันอ่ะคันนี้ไม่ใช่ท่ออาร์ตที่ลองเนี่ยในนี้ไม่ใช่ท่ออาร์ตนะครับท่อซิ่งสำนักหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งแรงม้าหนึ่งร้อยสามแรงม้าคือท่อเดิมนะครับ test จะกี่ run กี่รอบนะครับท่อเดิมโรงงานแจ๊ส จี เค Auto ผมวัดได้หนึ่งร้อยสามแรงม้าหนึ่งร้อยสามแรงม้าตลอดหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสามจะอยู่ประมาณมีแวบหนึ่งร้อยสี่รอบหนึ่งนอกนั้นก็คือเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับส่วนหม้อพักปลาย AZC หนึ่งร้อยเจ็ดแรงม้าไม่ต้องเดินทั้งเส้นไม่ต้องทำส้นอีกแล้วปากผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหม้อพักปลายลูกเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดแรงม้าในเกียร์ออโต้เกือบเท่าท่อเดินทั้งเส้นที่เขาวัดกันแล้วในเกียร์กระปุกงงไหมเกียร์กระปุกหม้อพักผมไม่ต้องเดินทั้งเส้นหนึ่งร้อยสิบสามชัดเจนนะครับใส่กล่องยังหนาวอ่ะบอกเลยอ่ะโอเค นะ สามสี่ เรื่องวันนี้สำหรับเรื่องท่อนะครับ ก็ยังยืนยันคำเดิมครับ ใช้ดีบอกต่อ วิ่งห่วยลงคืนเงินนะครับ สำหรับท่อ AZC ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไส้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการการันตี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกราฟแรงม้า เดี๋ยวคืนนี้จะมีให้สะใจกับ Civic เอฟ บี Boy นะครับ เอฟ ดี Dog ที่ซุยกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ นะทำไมดูโทรมจังก็ทำแต่งานน่ะ ตังก็ไม่มี ว่าไงฮะ
หาเพื่อนเพื่อนเข้ามาข้างในแล้ว
เพื่อน เพื่อนหาเพื่อนครับ เพื่อนหาย
เพื่อนหาย
ไม่เห็นเว้ย
ไม่เห็นเหรอ
เออ อ่ะ ตามนั้นนะ
น้าไปแล้วนะเดี๋ยว
โอเค ไอโอมถ่ายรูปยัง
ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายรูปลงแล้ว
โอเค แรงไหมแรงไหม เอฟ ซี
ฮะ
ออกสื่อดิ เอฟ ซี แรงไหม
แรงครับแรง
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
F นี่ <laughs> ลูกค้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดรอบคัน
มออะไรมองเทพใช่ไหม
มอลังสิตนะ
มอรังสิตใกล้ๆนี่เอง เอฟ ซี Turbo ฮะ จัดกล่องใบท่อใบไป รู้เรื่อง แรง อ่ะ ตามนั้นนะครับ จี เค อยากเพิ่ม head ถ้าเป็นเกียร์กระปุกใส่ head ยาวครับ ห้าพันห้าร้อย นะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าถ้าถามผมจริงๆอะนะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ของผมมีขาย เพียงแต่ว่ามันควรจะเป็นรถมีกล่องนะครับ โอเคนะ วันนี้ผมจะไม่ตอบคำถามที่ถามมานะ เอฟ บี สีขาวที่วาง เค ยี่สิบสี่ โบ จะรีบเอาไปแว้นทำไมละใจเย็น แหม เสร็จแล้ว แป๊บหนึ่งไล่สายไฟอยู่ รอจูนด้วย อ่ะ ใครที่มีคำถามก็แชร์ไปนะครับ ตอบแบบเคลียร์ๆนะฮะ ท่อ AZC ตรงรุ่น ราคา สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ใช้ดีบอกต่อ วิ่งห่วยลงคืนเงิน แรงม้าวัดแล้ว ชัดเจนนะครับ โอเคนะ แล้วก็ไม่ต้องถามผมแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องส่งข้อมูลในพวกขี้ฟุ้งทั้งหลายมาให้ผมดูด้วย จริงๆ ผมเนี่ยที่ไม่ได้ไปวัดแรงม้าเนี่ย มันไม่มีเวลาครับ ทุกวันนี้จูนรถให้ลูกค้าเนี่ยมันก็ขึ้นไดโน่อยู่แล้ว ของมันรู้อยู่กับใจอยู่แล้วครับนะครับ ไม่งั้นไอ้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 หน้าเนี้ย มันไม่กล้าแบบปากดีหรอก เพียงแต่ใครที่ใช้แล้วดีนะครับ แนะนำเพื่อน แค่นั้นเอง กับเพื่อนๆเนี่ย ก็อย่าค้านเขาไปซะทุกอย่างนะครับ วงการเดียวกัน อะไรดีเราก็บอก ไม่ใช่ว่ามึงก็จะชวนเขาไปอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้นี่ มันไม่ใช่ พาเพื่อนลงเหวอ่ะ มันถูกต้องเหรอ นะครับ โอเคนะ สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ เคยลองไปแล้ว เคยเปลี่ยนท่อไปแล้ว เทสไปแล้ว หรือเคยลองที่อื่นมาแล้ว ช่วยให้ข้อมูลกับคนที่เขาไม่รู้ด้วยนะครับผม คนที่นี่ไม่มีติ่งครับทุกคนมีตัวตนทุกคนไม่เคยใช้วิชามารผมมั่นใจ ทุกคนไม่มีตัวปลอมนะครับสอบถามข้อมูลจริงได้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ปัญญาอ่อนนะ อ้าว วางไม่ได้ มันไม่อยากไปว่ะ อ่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะวันนี้ จี เค ลองให้เห็นแล้วนะชัดเจนแล้วนะ Civic เดี๋ยวจัดให้ Vios Yaris เนี่ยอ่ะเสริมอีกหน่อย Vios Yaris หนึ่งจุดห้า เนี่ย Yaris หนึ่งจุดสอง เนี่ยปะทะทุกท่อ พร้อม Yaris หนึ่งจุดห้า เนี่ยปะทะทุกท่อ ลอง บ๊ายบาย